สวัสดีครับทุกคนนุชาเองนะครับ ในวันนี้นะครับนุชาจะมารีวิวสกินแคร์ที่เป็นกระแสหนักมากๆในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube เนี่ยรีวิวกันเยอะมาก นุชาก็สงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นตัวที่แบบปังจริงหรือว่าแค่กระแส แต่ก่อนอื่นนะครับที่นุชาจะมาเลือกใช้เนี่ยนุชาจะทำการ research ก่อนว่าเฮ้ยน่าเชื่อถือหรือเปล่า ใครเป็นผู้ผลิตนะครับแล้วก็ใครเป็นเจ้าของนะครับนุชาก็ไป research พบว่าแบรนด์นี้ชื่อว่า VIKKA SKINCARE ครับเป็นตัวที่แพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านผิวหนังเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์ครับก็คือของคุณหมอกุ้งนั่นเองครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เป็นลายเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องสิว ผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบางเป็นเซ็บเดิร์ม หรือว่าผิวที่แบบไม่สมดุลนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ตัดสินใจนะครับทำการสอยมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทดลองใช้ประมาณเกือบ 2 เดือนเลยครับสรุปกันนะครับว่ามันดีจริงหรือว่าจกตานะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับเป็นตัวที่แบบฮิตมากๆสำหรับคนที่แบบต้องการบำรุงผิวนะครับทำให้ผิวของเรากระจ่างใสทำให้ลดสิว ซึ่งเป็นตัวน้ำตบเห็ดพิโก้ตัวนี้ครับ VIKKA SKINCARE PICO BIOTIC X Mushroom Lotion ครับนุชาขอเรียกสั้นๆนะครับว่าเป็นน้ำตบเห็ดพิโก้ครับซึ่งตัวนี้นะครับมีทั้งหมด 2 ขนาดนะครับขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ขนาดเล็กนะครับสำหรับใครที่ต้องการทดลองก็สามารถหาซื้อขนาดเล็กนะครับมาใช้ได้นะครับขนาดเล็กอยู่ที่ 35 ml ขนาดใหญ่นะครับจุกๆอยู่ที่ 100 ml ครับในด้านของคุณสมบัติของตัวน้ำตบเห็ดพิโก้ตัวนี้นะครับหลักๆแล้วนะครับจะสามารถบำรุงผิวนะครับแล้วก็เสริมชั้นผิวหรือว่าเกราะปราการผิว skin barrier ของเราให้แข็งแรง แล้วก็เป็นตัวที่สามารถปรับค่า pH นะครับทำให้ pH ผิวของเราเนี่ย balance นะครับแล้วก็พร้อมรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปครับเรามาดูกันในด้านของ Active Ingredient ในตัวน้ำตบเห็ดฟิโก้ตัวนี้ครับตัวแรกเลยนะครับเป็นสารสกัดที่ชูโรงทำให้ผิวของเราแข็งแรงเลยนะครับก็คือตัวสารสกัดจากเห็ด 3 สายพันธุ์ครับซึ่งสารสกัดจากเห็ด 3 สายพันธุ์นี้นะครับทำให้ชั้นผิวของเราเนี่ยเกิดความแข็งแรงเสริมชั้นผิวทำให้ skin barrier ของเรานะครับเกิดความแข็งแรงขึ้น แล้วก็ไม่ไวต่อการเกิดสิวใหม่นะครับแล้วก็สามารถช่วยกระชับรูขุมขนลดรอยแดงนะครับแล้วก็ทำให้กระตุ้นการทำงานของคอลลาเจนได้ครับแล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวอักเสบขึ้น หรือว่ามีอาการแดงๆนะครับที่ผิวตัวสารสกัดจากเห็ดนะครับสามารถช่วยได้ครับและตัวนี้นะครับยังมีสารสกัดจากงานวิจัยก็คือ ectoin ครับเป็นสารสกัดที่จะสามารถทำให้ผิวของเรานะครับเกิดความแข็งแรงเกิดขึ้นได้ แล้วก็ทำให้ผิวของเราทนต่อมลภาวะที่เป็นพิษ ไม่ว่าจะเป็น pollution นะครับ PM 2.5 นะครับแสงแดดฝุ่นควันต่างๆ แล้วก็ยังสามารถช่วยลดการอักเสบของผิวได้ดีมากๆ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่นุชาคิดว่าเป็นตัวที่ว้าวมากๆเลยนะ แล้วก็นุชาปลื้มที่เขาใส่สารสกัดจาก ectoin เข้ามาในตัวนี้ด้วยครับ และตัวนี้นะครับยังมีสารสกัดที่เรียกว่า Lactobacillus ferment นะครับเป็นสารสกัดที่ได้จากการหมักบ่มครับเป็นโปรไบโอติกที่จะสามารถเสริมชั้นผิวนะครับแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดภาวะที่เรียกว่า skin microbiome เกิดความสมดุล ช่วยทำให้ผิวเรากลับมาสุขภาพดี แล้วก็ทำให้ผิวเราเกิดความแข็งแรงเกิดขึ้นได้อีกครั้งครับ และตัวนี้นะครับยังมีสารสกัดจากงานวิจัยก็คือเบต้ากลูแคนนะครับซึ่งเป็นสารสกัดที่ค่อนข้างที่จะราคาแรงมากๆ แต่เขาใส่เข้ามาก็ถือว่าว้าวมากๆ ตัวนี้เป็นสารสกัดที่มีงานวิจัยเยอะแยะมากมายครับทำให้ผิวของเราแข็งแรง ลดการอักเสบนะครับลดการระคายเคืองของผิวนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวอักเสบ สิวอุดตัน แล้วก็ใช้ยารักษาสิวอยู่ ใช้ตัวแต้มสิวอยู่ แล้วก็เกิดการระคายเคืองตัวนี้เหมาะมากๆเลยครับยังมีสารสกัดจากใบบัวบกชนิดพิเศษนะครับใช้ในการดูแลปัญหาเรื่องสิว แล้วก็รอยแผลเป็น ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้นะครับจะสามารถตรงไปดูแลผิวของเราเนี่ยได้อย่างตรงจุดครับ และตัวนี้นะครับยังมีซิงค์ PCA เป็นสารที่จะสามารถช่วยยับยั้งการทำงานของแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวก็คือเชื้อ C. acne ครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ครบในการดูแลผิวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิวผิวมันผิวแพ้ง่าย ผิวลอก ผิวไม่สมดุลเป็นเซ็บเดิร์มสามารถใช้ตัวน้ำตบเห็ดพิโก้ตัวนี้ได้เลยครับมาดูกันในด้านของเนื้อผลิตภัณฑ์ตัวน้ำตบเห็ดวิโก้ตัวนี้ครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ใสไม่มีสีไม่มีกลิ่นครับไม่มีสารที่ทำให้เกิดการระคายเคืองเลยครับแล้วก็เนื้อของเขานะครับจะเป็นลักษณะของเนื้อที่บางเบามากๆครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวมันนะครับอย่างตัวนุชาเองมีปัญหาเรื่องผิวมันมากๆแบบทอดไข่ได้เลยเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยครับแล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งก็จะชอบนะครับเพราะว่าตัวนี้สามารถทำให้ผิวเราเกิดความชุ่มชื้นได้ด้วยครับโอเค ในด้านของวิธีการใช้นะครับสำหรับส่วนตัวแล้วนะครับนุชาจะใช้ 2 วิธีก็คือ 1สำหรับใครที่ต้องการใช้เป็นโทนเนอร์นะครับสามารถใช้ร่วมกับสำลีในการใช้ทำความสะอาดหลังจากที่เราล้างหน้าได้เลยนะครับวิธีการที่2นะครับก็คือการใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวน้ำตบนะครับหลังจากที่เราล้างหน้าครับก็คือเทใส่ฝ่ามือนะครับแล้วก็ตบๆที่ใบหน้า แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถใช้สกินแคร์ใช้ยารักษาสิวใช้เซรั่มอะไรต่างๆที่เรามีนะครับร่วมได้เลยครับมาสรุปในด้านของผลลัพธ์การใช้นะครับหลังจากที่นุชาใช้ตัวน้ำตบเห็ดพิโก้ตัวนี้นะครับประมาณเกือบ 2 เดือนนะครับนิดๆนะครับคือนุชาพบว่านุชาเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องแบบผิวแพ้ง่ายในช่วงนี้เพราะว่าไปทำเลเซอร์รักษาหลุมสิวแบบบ่อยมากๆเกือบทุกเดือนเลยครับเวลาที่นุชาออกแดดเจอเหงื่อต่างๆใช่ไหมครับมันก็จะมีผิวอักเสบเกิดขึ้นนะครับนุชาก็ใช้ตัวน้ำตบเห็ดพิโก้ตัวนี้พบว่าสามารถช่วยทำให้ผิวของนุชาเนี่ยเกิดความแข็งแรงเกิดขึ้นได้จริง คือไม่จกตานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่นุชาชอบก็คือสามารถช่วยรักษาอาการหน้าแดง ผิวแดง ผิวที่มันบอบบางเนี่ยได้จริงครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่นุชาแบบไปต่างจังหวัด แล้วก็เราไปทำเลเซอร์มาใช่ไหมผิวหน้าของเรามันจะ sensitive มากทาครีมกันแดด SPF 50อ่ะมันก็ยังไม่ค่อยอยู่ใช่ไหมครับตัวนี้สามารถช่วยลดหน้าหมองได้ด้วยนะในด้านของความเห็นสำหรับนุชานะครับใครที่มีปัญหาเรื่องสิว ไม่ว่าจะเป็นอาการเล็กน้อยปานกลางหรือว่าหนักก็สามารถใช้ได้นะว่าผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังพบว่าไม่กระตุ้นทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็ไม่กระตุ้นทำให้เกิดการอุดตันครับดังนั้นนะครับตัวนี้ให้ผ่านครับไม่จกตาครับเป็นตัวที่เป็นกระแสแล้วก็ดีจริงๆครับน้ำตบเห็ดจบไปแล้วนะครับมาดูตัวเซรั่มนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิว ตัวนี้จะดีจริงหรือว่าบงนะครับจริงๆแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ฮิตติดปากกันเยอะมากในโลกโซเชียลนะครับก็คือเซรั่ม B3 ลดสิวสูตรหมอกุ้งนุชาก็แบบเฮ้ยมันปังขนาดนั้นเลยเหรอก็คือไปดู Active Ingredient ครับเขาบอกว่าเฮ้ยสามารถช่วยลดสิวได้จริงๆโอเคก่อนที่เราจะมาพูดถึงว่าเฮ้ยมันสามารถลดสิวได้ยังไงมาดูกันก่อนนะครับว่ามีกี่ขนาดมี3ขนาดนะครับนี่ทุกคนเห็นไหมขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ถ้าใครแบบเฮ้ยยังไม่เคยลองอยากจะลองก่อนนะครับสามารถใช้ 7 ml ก่อนได้ครับในด้านของคุณสมบัติจริงๆแล้วนะครับเขาเคลมไว้ว่าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวเนี่ยสามารถใช้ได้ในด้านของ Active Ingredient เนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าเฮ้ยทำไมมันถึงปังขนาดนี้ตัวแรกเลยนะครับก็คือตัว niacinamide นะครับที่เขาใส่ความเข้มข้นมาถึง 5% ครับตามงานวิจัยเขาบอกว่าระดับ 2-4% เนี่ยก็ให้ผล Active ที่ดีมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวนะครับใครที่แบบชั้นผิวอ่อนแอ niacinamide จะสามารถทำให้ skin barrier ของเราเนี่ยเกิดความแข็งแรงเกิดขึ้นได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่สามารถเสริมทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดความแข็งแรงก็คือ ceramide ครับเป็นตัวที่เป็นสารสกัดจากเยอรมัน ceramide ตัวนี้จะสามารถทำให้เกราะปราการผิวเราหรือว่า skin barrier แข็งแรงเพิ่มขึ้นถึง 50% และตัวนี้นะครับยังมีสารสกัดจากใบบัวบกครับซึ่งเป็น active ที่จะสามารถ antioxidant นะครับสามารถช่วยลดรอยแดงรอยดำจากผิวของเราได้แล้วก็ยังสามารถช่วยลดแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิวหรือว่าเชื้อ C. acnes ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับ ในด้านของเนื้อเซรั่มของตัวเซรั่ม B3 ลดสิวตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเนื้อใสไม่มีสีไม่มีกลิ่นครับแล้วก็เป็นเนื้อที่บางเบามากๆเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวแล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวมันมากๆนะครับต้องปลื้มมากๆแน่นอนแบบนุชาเนี่ยนุชาชอบมากเลยครับในด้านของวิธีการใช้ครับตัวนี้สามารถใช้หลังจากที่เราใช้น้ำตบเห็ดปิโก้ได้เลยนะครับใครที่แบบอยากจะใช้แบบเดียวๆนะครับหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวบำรุงหลังจากที่เราล้างหน้าโดยการใช้ประมาณ 3-4 หยดนะครับแล้วก็ทาทั่วใบหน้าและลำคออย่าลืมทาคอนะเพราะว่าเดี๋ยวหน้าขาวคอดำอย่างเงี้ยมารีวิวสรุปนะครับหลังจากที่นุชาได้ทดลองใช้ตัวเซรั่ม B3 ลดสิวสูตรหมอกุ้งนะครับเกือบ2เดือนนะครับพอๆกับตัวน้ำตบเห็ดเลยนะครับในด้านของการรักษาสิวนุชาเนี่ยเป็นคนที่แบบเป็นสิวเป็นหายๆคือมันไม่ได้หายขาดอยู่แล้วแหละตัวนี้จะเด่นในด้านของการลดการอักเสบของสิวนะครับโดยไม่ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเกิดการระคายเคืองเพิ่มนะครับอันนี้เป็นตัวที่นุชาว้าวมากอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้คือนุชาเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายมากผิวแดงง่ายเพราะว่านุชาเนี่ยไปทำเลเซอร์รักษาหลุมสิวมาเกือบทุกเดือนเพราะว่าตอนนี้หลุมสิวใกล้จะหายแล้วทุกคนนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้หลังจากที่นุชาทำเลเซอร์ประมาณ2สัปดาห์เป็นต้นไปนะก็ทำเลเซอร์มาหายไวมากทุกคนโดยสรุปเลยตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวทุกระดับนะครับใช้ร่วมกับยารักษาสิวได้รอดครับเป็นตัวที่นุชาคิดว่าผ่านไม่บงครับแล้วก็เป็นตัวที่เป็นกระแสแล้วก็เป็นตัวที่นุชาให้คะแนนเต็มเลยความประทับใจของตัวน้ำตบเห็ดพิโก้จาก VIKKA SKINCARE ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวเซรั่ม B3 ลดสิวสูตรหมอกุ้งตัวนี้นุชาคิดว่าเราอยากจะลองใช้ตัวนี้สามารถลองแยกเดียวก็ได้หรือว่าจะใช้คู่กันก็ได้ แต่ถ้าเราใช้ร่วมกันเนี่ยมันจะสามารถเสริมประสิทธิภาพในการดูแลผิว เป็นตัวบำรุงนะครับแล้วก็เป็นลดการอักเสบของสิวเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับสามารถใช้เป็นขนาดทดลองขนาดเล็กๆแบบนี้ก็ได้เนี่ยอย่างตัวน้ำตบเห็ดตัวนี้นะครับจะมีขนาดทดลอง แล้วก็ตัววิตามิน B3 นะครับก็จะมีขวดเล็กๆ แบบนี้ให้เราเนี่ยไปทดลองใช้นะครับนุชาคิดว่าเป็นตัวที่จะสามารถคาดหวังผลในการดูแลปัญหาผิวของเราได้ด้วยครับสามารถไปหาสอยกันได้ตามช่องทางออนไลน์ได้เลยครับเดี๋ยวนุชาจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามและข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบายครับบ๊ายบาย